นั่งงานกันเอ้ยชุ่มปอ ให้ชุ่มช่ำแต่ที่ทำงานจนหน้าดำและเผยน้ำคำให้เธอหน้าแดง นั่งกันเอ้ยชุ่มปอ ให้ช่ำชุ่มให้ชุ่ม ปอ เผยน้ำคำให้เธอหน้า ดำ นี่เธอ มันไม่เล่นด้วย
อืม
แม่ไม่เล่นด้วย นั่นแต่แกให้ชุ่มช่ำแต่ที่ทำบ้า แต่ที่ทำงาน หน้าดำเผยน้ำคำให้เธอหน้าดำ อีก นี่ ดู เยอะไหม ตัวสกายเยอะไหม
อะไร beatbox beatbox น้ำลายไม่ออก beatbox น้ำลายไม่ออก
ทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
แล้วทำเสียงน้ำหยดได้ไหม
ไม่ได้ อืม เสียงเฮลิคอปเตอร์ดิ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เสียงเครื่องบินอ่ะ
ไม่รู้ เครื่องบิน
ตอน แบบมีคนอยู่ข้างนอกที่แบบไกลสุดแล้วแล้วเครื่องบิน บินผ่านแล้วมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ เสียงอย่างนั้นตอนที่เราอยู่ไกลสุดแล้วตอนที่เครื่องบินบินผ่านจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยอยู่กาชวนละ <laughs> แล้วเฮลิคอปเตอร์อะเสียงไง ใช่เหรอ
ใช่ มันเป็นเสียงอย่างเงี้ย
ไม่น่านะ
อย่างนี้อย่างนี้
เหรอ เหมือนคนชักเลยอะ
นี่ แม่ทำเสียงรถ
ตดตด
เขาต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เช็ดมือแล้ว เสร็จแล้วอะ <laughs> น้ำลาย
แม่ทำเสียงต้นไม้หล่นนะ
ทำสิ
แม่ทำเสียง